วันนี้เรามาดูคลิปมังกรกับน้องๆปล่อยมือกันนะครับ
ตอนนี้นะคะเรามาดูจังหวะที่เด็กๆนะคะกำลังฝึกปล่อยมือกัน ปีกัดตึงอ่ะเฮ้ยมีเก๊กด้วยอ่ะแอ๊กอ่ะแอ๊กเกิน
เฮ้ย
ไปพี่มัง พี่มังเออเอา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  ตอนนี้เรากำลัง ฝึกอยู่นะคะฝึกฝึกปล่อยมือฝึกปล่อยมือของพี่มังกร เฮ้ยเฮ้ยกัดปล่อยมือปั่นน่ะปล่อยมือปั่นนะทุกคนเฮ้ยตึงอ่ะ มาครับ อย่างเร็ว ไม่ต้องปั่นด้วยสิ เอฟ ซี บอกว่าต้องปั่นด้วย
เมื่อกี้เมื่อกี้บอกว่าหมอปั่นนะ
นี่ไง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 โอ้ปล่อยปั่นปล่อยปั่นปล่อยปั่นครับ นี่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 สุดสุดตึงปั่นโอ้ทำไมนะครับพี่น้อง เฮ้ยครับตึงครับตึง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  ไงล่ะ ตึงตึงครับตึงตึงอุ้ยปั่นด้วยปั่นด้วย ปั่นครับปล่อยปั่นครับ ปล่อยปั่นปล่อยปั่นเด้โอ้โห มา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 โอ้โห ปั่นสุดตึงสุดตึงครับสุดตึงสุดตึงครับสุดตึงครับสุดยอดเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่มังกรครับพี่มังกรฝึกทั้งปั่นนะครับคลิปตามคำขอของ เอฟ ซี นะครับปั่นด้วยปล่อยด้วยครับ
เฮ้ย
เฮ้ย ทิ้งเลยอะ
จะไปไหน
เฮ้ย อู้อย่างเร็วพี่หาวอู้หาวหาวระวังรถด้วยนะ ตึงไม่ตึงระวังรถด้วย ครับโอ้โหอย่างตึงค่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลูกัสนี่ลูกัสนี่ ไปแล้ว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 อุ้ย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 ปั่นปล่อยครับปั่นปล่อย ตึงอีกแล้ว อ้าวอ้าวอ้าว
เดี๋ยวนะ
เอ้ย
คนอันนี้รถเป็นพาเราไปกันแล้วเนี่ย
เอ้ย มาครับเพื่อนๆเรามาดูปีกัสกันนะคะปีกัสฝึกปล่อยมือนะครับตอนนี้ดับหนึ่งแล้วนะคะ นี่เลย โอ้ ปั่นมาอย่างเร็วเลยพี่มังกร
พี่ไฟ
มังกร ว้าว
ทุกคนมาเดี๋ยวโชว์ท่าตึง
ท่าตึงเหรอมาตัด ระวังยางแตกนะพี่ เฮ้ย เฮ้ย
รถไปเองรถไปเอง
เฮ้ย โอ้ยเฮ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 ้ยตึงเกินตึงเกินระวังระวัง
โอ้เจ็บตูดมาก ทำยัง
เอ้า
เดี๋ยวไปกันมานะ สาม โอ้ยกสูงจัง ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะครับที่มา ดูคลิปที่ลงล่าสุดไปนะครับตอนนี้มีคนดูแปดแสนแล้วนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนมากเลยนะครับเดี๋ยวมังกรจะทำคลิปแบบนี้ต่อไปให้ทุกคนดูอีกนะครับบ๊ายบาย